การเกิดใหม่ของ เดอะ การ์เดียน ตอนที่ หกร้อยสิบ เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ ฉางเย่นั้นได้ฟาดยายตัวเล็กต่อไปเรื่อยๆ จนยายตัวเล็กนั้นดิ้นรนต่อไปไม่ได้ จากนั้นเขาก็หยุดและพูดขึ้น ตอนนี้เธอรู้หรือยังว่าทำแบบนี้อีกจะเจออะไร ฉันเป็นห่วงเธอมากรู้ไหม ฉันมาที่นี่เหมือนกับคนบ้า เพียงเพราะเธอหลอกฉันเนี่ยนะ ครั้งเดียว สองครั้ง สามครั้ง ถ้าเธอตกอยู่ในอันตรายจริงๆ และต้องการความช่วยเหลือ ใครจะไปช่วยเธอฮะ ดิสเลอร์ เธอเคยได้ยินเรื่องเด็กเลี้ยงแกะไหม <laughs> ลิตเติ้ลสโนว์หัวเราะคิกคักออกมา ดิสเลอร์ในตอนนี้ดูเหมือนแพนด้าไปเลย ตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตา ในขณะที่สีหน้าของเธอก็ดูน่าสงสารและตลกด้วย อีกอย่างเธอยังคงกระพริบตาและพูดขึ้น <laughs> แทงกาก ฉันผิดเอง ฉันขอโทษ อย่าตีฉันอีกเลยนะ ก้นของฉันจะแตกเป็นชิ้นๆแล้ว เมื่อเห็นใบหน้าที่น่าสงสารของดิสเลอร์ ฉางเย่ก็เกือบที่จะกลั้นหัวเราะไม่ได้ แต่เขาก็ไม่ได้หัวเราะออกมา เขากลั้นเอาไว้เพราะเขาต้องการแสดงให้เห็นว่านี่มันเป็นเรื่องจริงจัง เขาอยากให้เธอจำเรื่องนี้ไว้ตลอด ในอีกด้าน ลิตเติ้ลสโนว์หัวเราะคิกคักในตอนที่ดูฉากดราม่านี้ เธอเอื้อมมือออกมาและหยิกแก้มดิสเลอร์พร้อมกับพูดขึ้น ดิสเลอร์ เธอเนี่ยน่ารักจริงๆ เร็วๆเข้า ส่งโทรศัพท์มาให้ฉันสิ ฉันจะถ่ายรูปตอนนี้ของเธอเอาไว้ <laughs> เยลิตเติ้ลสโนว์ เยวัวนม ฉันเกลียดเธอ ฉันขอสาปแช่งให้นมของเธอหายไปตอนเธอทำกับข้าว ดิสเลอร์นั้นกัดฟันแน่นพร้อมกับพูดขึ้น เธอก็ด้วย ลองไปสำนึกและคิดดีๆเกี่ยวกับการกระทำของตัวเอง ฉางเย่นั้นมองไปที่ลิตเติ้ลสโนว์ ผู้หญิงคนนี้ยอมให้ยายตัวเล็กทำตัวแบบนี้ได้ยังไง ฉางเย่ต้องสั่งสอนบทเรียนกับเธอด้วย ลิตเติ้ลสโนว์นั้นมองมาที่ฉางเย่ด้วยสายตาสุดเซ็กซี่ แล้วก็หัวเราะคิกคัก เจ้าโง่เย่ นายคิดจะตีพี่สาวคนนี้ด้วยหรอ ถ้าฉันไม่ทำเธอก็จะไม่จำนะสิ ฉางเย่ดึงผ้าห่มออก แล้วเขาก็ได้เผยร่างของลิตเติ้ลสโนว์ออกมา ถึงกับช็อกเลย ยายตัวเล็กเองก็ยังใส่เสื้อผ้าที่มิดชิด ในอีกด้าน ยายปีศาจเนี่ยใส่แค่ชุดชั้นในเหรอเนี่ย ส่วนด้านบนของเธอนั้นใส่บางอย่างที่ดูคล้ายกับบรา บรานั้นดันหน้าอกของเธอแน่นเข้าหากันจนเกิดร่องลึกระหว่างอกทั้งสองข้าง ส่วนด้านล่างของเธอนั้นเป็นจีสตริงที่ปกปิดส่วนสำคัญเอาไว้ ขนตรงนั้นของเธอยังพอเห็นได้เลยด้วยซ้ำเนี่ย พระเจ้า ฉางเย่หมดคำจะพูดเมื่อได้เห็นร่างกายอันขาวนวลของยายปีศาจ ส่วนที่ควรเล็กก็จับถนัดมือ ในขณะที่ส่วนที่ควรจะใหญ่ก็ต้องใช้สองมือในการจับ ขาของเธอนั้นเรียวยาวเหมือนกับขาของนางแบบ ขาของเธอเองก็ทั้งขาวและนวลดูยั่วยวนอย่างมาก ฉางเย่จ้องอยู่สักพัก จากนั้นเขาได้ดึงเธอลงมาและฟาดก้นนั้นอย่างสุดแรง ฝ่ามือของเขานั้นฟาดเข้าไปที่ก้นของเธอจนเกิดเสียงดังก้องไปทั่วห้อง ก้นของเธอรับแรงกระแทกจนเด้งไปมา มันเด้งดีมากๆ นี่ขอบเขตแบบใหม่หรือไงกันนะ บ้าอะไรวะ ถ้าส่วนด้านหน้าของเธอมีสามเหลี่ยมเล็กๆคอยปิดไว้ แต่ส่วนด้านหลังกลับไม่มีอะไรเลย เชือกนั้นอยู่ระหว่างก้นทั้งสองข้าง ก้นของเธอเผยออกมาให้เขาเห็นเต็มๆจนเขารู้สึกถึงความร้อนที่พลุ่งพล่าน ในขณะเดียวกันลิตเติ้ลสโนว์นั้นทนกับความเจ็บปวดไว้ไม่ไหว เธอร้องออกมาเหมือนทั้งเสียงครางและเสียงร้องไห้ มันทำให้ฉางเย่คึกขึ้นไปอีก ตอนนี้เริ่มมีบางอย่างเริ่มตื่นขึ้นมาแล้วฉางเย่ยกมือขึ้นมาอีกครั้ง เสียงฟาดก้นเนี่ยมันดังดีจริงๆ ฝ่ามือของเขาฟาดเธอเข้าไปอีกรอบ แล้วก็รู้สึกได้ถึงผิวพรรณอันนุ่มนวลของเธอ ลิตเติ้ลสโนว์นั้นเงยหน้าขึ้นมา แล้วก็มองมาที่ฉางเย่ เธอมองเขาด้วยสายตาที่ยั่วยวนพร้อมกับเลียปาก แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้พูดอะไรออกมา แต่ทั้งคู่ก็เข้าใจกันดี ฉางเย่พูดขึ้น เธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ไม่เชื่อฟังเลย กลับห้องของเธอไปซะ ตอนนี้เลย ฉันต้องสั่งสอนบทเรียนกับเธอ นั่นแหละ คือสิ่งที่ดิสเลอร์ได้ยิน ยายตัวเล็กดูเหมือนไม่พอใจ เธออยากให้ยายแม่มดเนี่ยเจ็บให้มากที่สุด ดังนั้นเธอเลยพูดขึ้น ถูกต้องเลย พี่สาวเนี่ยแหละที่บอกให้ฉันโทรหานายแท้งกาก ฉันน่ะบริสุทธิ์ใจนะ ฮียายตัวเล็ก ในตอนนั้นลิตเติ้ลสโนว์ได้แค่ร้องออกมาก่อนที่เธอจะถูกดึงเข้าไปในอ้อมแขนของฉางเย่ จากนั้นทั้งสองก็ได้ออกจากห้องไป โดยพยายามทำท่าหงุดหงิด เดี๋ยวสิ แท้งกาก ในตอนที่ฉางเย่กำลังจะออกมาจากห้อง เขาก็ได้ยินเสียงของดิสเลอร์เรียก เขาหยุดและสิ่งต่อมาที่เขาได้ยินก็คือ อืม เนื่องจากนายกลับมาแล้ว งั้นก็ช่วยเปลี่ยนแผ่นให้หน่อยสิ ฉางเย่นั้นเกือบจะเดือดขึ้นมาอีกครั้ง ยายตัวเล็กเนี่ยเหมือนยังไม่สำนึกเลยสักนิด เขาตีก้นเธอเนี่ยไม่ได้อะไรเลยเหรอ เธอไปสำนึกตัวเองได้แล้ว ตอนนี้เลย จากนั้นฉางเย่ก็รีบก้าวออกไป และทั้งสองคนก็ได้ไปยังห้องของฉางเย่ ในตอนที่ประตูห้องปิดลง ฉางเย่ก็ยกก้นของลิตเติ้ลสโนว์ขึ้น แล้วดันเธออัดเข้ากับประตู ฉางเย่จูบที่ปากสีแดงของเธอด้วยความต้องการอย่างแรงกล้า ในตอนที่ริมฝีปากทั้งสองเจอกัน ก็เหมือนมีกระแสไฟไหลผ่านตัวทั้งคู่ หลังจากที่จูบกันอย่างดุเดือด สามถึงสี่ นาที ลิตเติ้ลสโนว์ก็พร้อมเต็มที่แล้ว เธอปลดซิปของฉางเย่และพูดขึ้น ได้เวลาของหลักแล้ว เมื่อปล่อยน้องชายของเขาออกมาแล้ว ฉางเย่ก็ไม่สนใจที่จะถอดของลิตเติ้ลสโนว์เขาดึงเสื้อผ้าอันน้อยนิดของเธอออก เขาไม่ได้ยั้งมือเลย แล้วก็เริ่มลงมือทันที ทั้งรุนแรงและโหมกระหน่ำ ตาของยายแม่มดเนี่ยถึงกับกรอกกลับหลัง พร้อมกับพยายามกอดคอของฉางเย่เอาไว้เพื่อให้ได้ท่วงท่า เธอกังวลว่าหัวใจของเธอจะหลุดออกมาจากอก เพราะมันรู้สึกดีซะเหลือเกินสิบนาทีต่อมา พายุก็ได้สงบลง ฉางเย่ตอนนี้นั้นได้เอาหลังพิงประตูโดยใช้หลังและไหล่เป็นตัวพยุงเอาไว้ ในขณะที่ลิตเติ้ลสโนว์ก็พิงมาที่เขา เท้าของเธอยังไม่แตะพื้นเลยด้วยซ้ำ แม้ว่าการต่อสู้นั้นเพิ่งเสร็จไปได้สิบนาที แต่ทั้งสองเหมือนยังรู้สึกไม่พอใจ ทั้งสองใช้แรงไปซะจนไม่มีแรงที่จะพูดกัน ทั้งคู่ทำได้แค่กอดกันต่อเท่านั้น ฮึมมันรู้สึกแปลกๆแฮะวันนี้ ลิตเติ้ลสโนว์ใช้นิ้วเขี่ยไปที่อกของฉางเย่ด้วยสัมผัสอันนุ่มนวลของเธอ ฉางเย่รู้สึกเหมือนจะคึกขึ้นมาอีกรอบ แต่ฉางเย่ไม่ได้ตอบอะไรกลับมา เขาคิดหลายอย่างในตอนที่รีบกลับมาที่นี่ ฉางเย่คิดไม่ออกเลยว่าวันที่เขาไม่มีลิตเติ้ลสโนว์และดิสเนอร์นั้นจะเป็นยังไง ชีวิตของเขาคงว่างเปล่า แม้ว่ามันจะเป็นแค่การตื่นตูมของยายตัวเล็ก แต่ฉางเย่ก็เห็นชัดเจนแล้วว่าสองคนนี้นั้นมีความสำคัญกับเขามากแค่ไหน ฮึมแต่ว่าฉันชอบนะ ครั้งนี้ฉันรู้สึกได้ว่านายน่ะรักฉันจริงๆ ลิตเติ้ลสโนว์มองไปที่ตาของฉางเย่ ตาของเธอหรี่ลง เธอค่อยๆโค้งตัวลงจนหน้าอกของเธอมาชนกับหน้าอกของฉางเย่ รูปร่างหน้าอกของเธอนั้นมาอัดอยู่ที่ตัวของเขา มันเหมือนกับที่อัศวินสาวได้โน้มตัวลงเข้าหาม้า ตอนพุ่งเข้าสู่สนามรบ และลดตัวลงเพื่อเตรียมพร้อม ฉางเย่นั้นคิ้วขมวด ผู้ชายและผู้หญิงน่ะไม่เหมือนกันเมื่อเป็นเรื่องเซ็ก เขาเหนื่อยมาก หลังจากที่เมื่อคืนจัดการสองสาว Little Snow และ Frost Night เขาเพิ่งเสร็จไปอีกรอบเมื่อตะกี้ด้วย ดังนั้นมันคงเป็นปาฏิหาริย์ถ้าฉางเย่จะทำมันได้ในเร็วๆนี้อีก โอ้ นายเพิ่งรุนแรงไปนะ ตอนนี้กลับทำหน้าตาน่าสงสารให้เห็นใจหรอ ยายปีศาจนั้นเริ่มหยอกล้อกับน้องชายของฉางเย่อีกครั้ง เธอแสดงสีหน้าเหมือนจะจัดการให้มันได้ ยายปีศาจมาแต่งงานกันเถอะ โอ้ในที่สุดนายก็จะเอาฉันไปเป็นเมียตามกฎหมายแล้วหรอ ลิตเติ้ลสโนว์นั้นรู้สึกแปลกใจ ไม่ เราจะหาประเทศที่ให้ผู้ชายแต่งงานได้หลายคน เราจะไปที่นั่น แต่งงานที่นั่น แล้วค่อยกลับมาที่นี่ สีหน้าของลิตเติ้ลสโนว์เปลี่ยนจากสดใสเป็นสลด สัมผัสอันนิ่มนวลของเธอได้เปลี่ยนเป็นรุนแรงจนฉางเย่รู้สึกเจ็บขึ้นมา ถึงกับต้องกระโดดขึ้น นี่ยายปีศาจหยุดเดี๋ยวนี้นะปล่อยฉัน ถุย นายนี่ไอ้บัดซบขี้หื่น นายคิดจะมีสาวๆห้อมล้อมสินะ หึม ไม่มีทางที่ฉันจะไปมีฐานะเท่าเทียมกับยายเย็นชาสุดหยาบคายนั่นหรอกนะ ไม่มีทาง ลิตเติ้ลสโนว์นั้นตวาดออกมา ราวกับว่ายายน้ำแข็งกับเธอนั้นเป็นอริกันมาตั้งแต่เกิด เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ เธอกำลังฆ่าสามีของเธอนะรู้ไหม เออ ผู้หญิงสองคนนี้แปลกจริงๆ เธอไม่สนใจเรื่องสามพี งั้นทำไมยังแย่งฐานะกันอีกล่ะฉางเย่เองก็ไม่ได้กลับไปที่บริษัทแล้ว เขาโดนลิตเติ้ลสโนว์ชวนให้อยู่ต่อ หลังจากที่เปลี่ยนแผนให้ทั้งสองสาวแล้ว ฉางเย่ก็นั่งดูหนังเรื่องนั้นด้วย เขาอดที่จะหัวเราะกับท่าทางของทั้งสองสาวนั้นไม่ได้เลย หลังจากนั้นไม่นาน ฉางเย่ก็ล็อกอินกลับเข้าไปในเกม เขาก็โฟกัสกับงานสองอย่าง อย่างแรกก็คือทำยาเพื่อขาย อีกงานก็คือช่วยเจ้าอ้วนฮันกวางและคนอื่นๆเก็บเลเวลให้ได้หนึ่งร้อย ยี่สิบ แม้ว่าเอฟเฟกต์ของดาบจะโดนปรับลงอย่างมาก แต่ฉางเย่ก็สามารถทำ damage เอ โอ อี ที่ร้ายกาจใส่เป้าหมายได้ Thunder Strike และ Blast Wave นั้นทรงพลังยิ่งกว่าเดิม จากผลของ status ที่ฉางเย่มี ในขณะที่ Horizontal Sweep ก็ยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีก เขาสามารถใช้ skill แปลงร่างได้ทุกครั้งใน สาม วัน ตอนที่เขากดใช้มันทำให้เขาสนุกกับการฆ่ายิ่งขึ้นไปอีก อีกอย่าง skill ที่ทรงพลังที่สุดในการฆ่า monster ของฉางเย่ก็คือ Dragon Rising Strike ซึ่งเขาไม่สามารถควบคุมมันได้ มันทำให้ฉางเย่ทำ damage ได้ สิบ เท่าจากเดิม Horizontal Sweep ของฉางเย่นั้นก็สามารถครอบคลุมพื้นที่กว่า หนึ่งร้อย เมตร ถ้าเอฟเฟกต์ของ Dragon Rising Strike ทำงาน ในตอนที่ใช้ Horizontal Sweep แม้แต่ monster ระดับสูงก็คงเสียเลือดไปถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ฉางเย่นั้นใช้ความทุ่มเททั้งหมดไปกับการช่วยเหลือคนอื่นๆในการเพิ่มเลเวล เขาไม่ได้ปาร์ตี้กับใคร แค่เอาไปด้วยเฉยๆ เขาจะให้อีกคนโจมตี monster ครั้งสุดท้ายก่อนที่มันจะตาย เมื่อทำแบบนั้นผู้เล่นที่โจมตีครั้งสุดท้ายจะได้ อี เอ็กซ์ พี ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด ภายใต้ความช่วยเหลืออันแข็งแกร่ง ดิสเลอร์ก็ได้เป็นคนแรกที่เลเวลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตเติ้ลสโนว์ ฟรอสต์ไนท์ และดาฟฟอดิลคือพวกต่อมา ในเวลาอันสั้น คนที่เหลือในปาร์ตี้ต่างก็เลเวลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ด้วย ตอนสิ้นเดือนธันวาคม สมาชิกทุกคนของปาร์ตี้ฉางเย่ ยกเว้นแค่เอลเลสตาร์ไลท์ก็ได้เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้ว ส่วนฉางเย่เอง เลเวลเพิ่มมาแค่ สอง เลเวล มันถือว่าช้า เพราะเขาใช้เวลาส่วนมากไปกับการช่วยเพื่อนๆของเขา แทนที่จะเก็บเลเวลของตัวเอง เมื่อถึงเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้ว สิ่งที่เปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนก็คือ คู่หูต่อสู้และสัตว์เลี้ยง อุปกรณ์ของสัตว์เลี้ยงและคู่หูต่อสู้นั้นจะเลเวลเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติ แค่นั้นก็ทำให้พวกนั้นดีกว่าผู้เล่นในด้านการเพิ่มเลเวลแล้ว ในตอนนี้เฟลิสนั้นมีเลือดกว่า สองแสนหกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบ ซึ่งคิด Vitality Aura รวมแล้ว ในตอนที่เธออยู่ในร่างมนุษย์ พลังโจมตีของเธออยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ในขณะที่พลังป้องกันของเธอก็คือ ห้าพันสองร้อย หน่วย ตอนที่เธอแปลงร่าง เลือดของเธอจะมี หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เมื่อคิด Vitality Aura รวมแล้ว พลังโจมตีเวทของเธอก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสอง ถึง สองหมื่นสามพันห้าร้อยสอง ในขณะที่พลังป้องกันของเธอก็จะอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ หน่วย แต่เธอมีพลังป้องกันเวทกว่า ห้าพันสองร้อย หน่วย ในอีกด้าน status ของเหยี่ยวมีดังนี้ เอช พี สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบ Magic Attack หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสอง ถึง สองหมื่นสามพันห้าร้อยสอง Defense แปดร้อยแปดสิบ พลังโจมตีของคู่หูต่อสู้และสัตว์เลี้ยงประเภทเวทนั้นนับได้ง่ายๆ เพราะพวกนี้มีแค่ skill เป้าหมายเดียว ซึ่งต้องใช้เวลา สอง วินาทีในการร่าย มันจะสามารถทำ damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเดิมใส่เป้าหมาย ดังนั้นการโจมตีแบบเวทของพวกมันจึงเท่ากับ ดี พี เอส ของมัน เฟลิสและเหยี่ยวนั้นสามารถทำ damage ได้ สองหมื่นหนึ่งพัน ต่อวินาที ตราบใดที่ไม่เจอกับบอสที่มีความต้านทานเวทสูงๆ ทั้งคู่จะทำ damage ได้อย่างมหาศาล ตอนนี้พวกเขาพร้อมแล้ว และในที่สุดพวกเขาก็สามารถท้าทายบอสตัวสุดท้ายของมรดกคลาส A และ S ได้ หลังจากที่ทั้งทีมนั้นได้เตรียมยาเสร็จ พวกเขาก็กระโดดขึ้นพาหนะบินได้ แล้วก็มุ่งหน้าไปยังคันนิยากราสแลนด์ จุดประสงค์หลักของการเดินทางครั้งนี้ก็คือฆ่าบอสตัวสุดท้ายให้กับดิสเลอร์ที่ชื่อซามิโด สำหรับเอเลสตาไลท์และคนอื่นๆ พวกเขาถูกทิ้งอย่างไร้เยื่อใยที่ dungeon พวกเขาต้องพาลูกกิลลง dungeon ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อหาอุปกรณ์ที่ดีกว่าเดิมมาสวมใส่ ซึ่งคนที่มาแทนเอเลสตาไลท์ก็คือกาลิเลโอ เด็กชายที่มีใบหน้าที่หวาน ซึ่งได้มรดก Light and Shadow มา อีกอย่างเขาเพิ่งเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ มาแล้วด้วย ตอนนี้เขาถือได้ว่าเป็นปืนใหญ่ของปาร์ตี้เลย แล้วก็ตอนนี้อะนะ อย่าประมาทความต่างระหว่างเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งร้อยสิบ ความคิดที่ว่าความต่างแค่นี้ไม่เป็นอะไร ซึ่งไร้สาระมาก ตอนนี้พวกเขาได้เข้ามายังคันดิยาแกรสแลนด์ พวกเขาจะไม่โดน monster เข้ามาโจมตี นอกจากว่าพวกเขาจะออกไปล่ามันก่อน ยังไงซะ พวกเขาทุกคนก็คุ้นเคยกับซามิโดสุดๆ หลังจากที่โดนบอสตัวนี้ฆ่าตายไปหลายสิบรอบ พวกเขาทุกคนหลับตาก็ยังหาบอสเจอเลย หลังจากที่บินมาได้กว่าสามชั่วโมง พวกเขาทุกคนก็ได้มาถึงหุบเขาเล็กๆ ที่ปกคลุมไปด้วยความมืดมัวทุกที่